กราบสวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ยามบ่ายๆนะคะ วันนี้เป็นวันดี ฤกษ์งามยามดีนะคะ ใครถืกหวยมื้อนี้สงสัยจะถูกตลอดกาล <laughs> นะคะ มื้อนี้เป็นวันมหามงคลนะคะ ทำสิ่งใดก็ได้ดั่งใจปรารถนานะคะ ขอโชคขอลาภขอพรนะค่ะ ทุกสิ่งอย่าง ฤกษ์งามยามดี แต่งตัวชุดใหม่ๆ แต่งหน้าวันนี้ เครื่องสำอางซื้อมา ของซื้อมาวันนี้ใช้ใหม่ เป็นวันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ ตัดสินใจให้มันดี มื้อนี้หวยลาวกับหวยฮานอย ในวันที่ 18 มีนาคม 67 มาใส่สองชุดเลยนะคะ จัดเข้าในคลิปเดียวรัวๆเลยนะคะ พี่น้อง เป็นหยังซ้อเขียวคือจัดลงเทิงลาวเทิงนอยในคลิปเดียว เพราะว่าอาจารย์ส่งมาพร้อมกันแล้วมันก็ค่ำ ย้านบ่ทันพี่น้องนะคะ ก็เลยต้องตัดลงในชุดเดียวให้กับอาจารย์หนุ่มบางเกลือเลยนะคะ สำหรับหวยฮานอยโคตรเซียนนะคะ และหวยลาวนะคะ ก็โคตรเซียนเหมือนกันค่ะพี่น้อง เอามาเป็นดุลพินิจพิจารณาเนาะค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางมื้อนี้ซ้อเขียวก็มีให้พี่น้องเบิ่งทั้งไทยทั้งลาวทั้งนอยเลยนะคะ พี่น้อง ลงจัดชุดเต็มให้ในมื้อนี้นะคะ ไทยยังไม่ลงสักคลิปเลยนะคะ แต่จะลงมื้อนี้ล่ะ ลงคลิปนี้แล้วก็จะได้ลงอยู่ แต่อาจารย์เซียนศรีสะเกษไม่เห็นส่งนอยมาให้เลยนะคะ วันนี้เป็นยังไงมั่งคะ ค่ะ คนเรานะคะ ถ้ามั่นใจเซียนไหนใส่เซียนนั้นเลยนะคะ ซ้อเขียวก็แนะนำเพื่อเป็นแนวทางซื้อนะคะ แต่คลิปนี้คุ้มค่ามากเลยนะคะ รู้เทิงลาว รู้เทิงนอยในคลิปเดียวจบม้วนเดียวเลยนะคะ เพราะว่าเวลามันน้อยค่ะ มื้อเช้านี่เน็ตช้า เน็ตบ่ช้านี่แต่สัญญาณโทรศัพท์ช้าค่ะ เพิ่งจะมาลงได้ช่วง 5 โมงช่วงเที่ยงนี่นึงนะคะ จังว่าคลิปดีดปังๆ อันละนะคะ ช่วงเช้านี่พยายามลงแต่เช้านี่ มื้อนี้ซ้อเขียวไปเว้าคลิปตั้งแต่เช้าๆ พุ้นน่ะนะคะ ก็มาคุมลงอยู่กลุ่มลงเด้ ก็ลงยากช่วงเช้านะคะ เพิ่งจะมาลงได้ช่วง 5 โมง FC จนถามว่าเซียนนั่นเซียนนี่บ่มาบ่ เพิ่นจนถามหาเซียน เซียนศรีสะเกษก็ถามหานะคะ แต่วันนี้นอยไม่เห็นนะคะ เพิ่นถามหาลาวก็ลงลาวให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ส่งเข้าไลน์บุคคลเรียบร้อยนะคะ ทุกสิ่งอย่างจัดลงทั้งในไลน์กลุ่มและไลน์ยูทูบนะคะ ทางช่องเราก็เปิดไปทั่วโลกเลยนะคะ พี่น้องรู้จักกันเบิดในตัวเลขทุกแนวทางนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ซ้อเขียวด้วยนะคะ ขอบบุญขอบคุณค่ะ สำหรับผู้ใดที่ติดตามมาโดยตลอด เข้ามาใหม่มาเก่าก็ยินดีต้อนรับนะคะ ขอบคุณหลายๆ ที่ให้การสนับสนุนซ้อเขียวด้วยดีเสมอมานะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครท่านใดก็ตาม อยู่ที่แห่งหนใดเราก็เป็นเพื่อนได้รักกันได้นะคะ เข้ามาพบปะกับซ้อเขียวนะคะ เป็นกันเองนะคะ เป็นเพื่อนที่สนิทก็ได้ ไม่สนิทก็ได้ รับรองได้โชคได้ชัยแน่นอนนะคะ เข้ามาหาซ้อเขียวมีเงินใช้ทุกคนทุกมื้อทุกวันนะคะ พี่น้อง บังเอิญนะคะ เลขของซ้อเขียวนี่จะแตกทั้งนอยทั้งลาวทั้งไทยเลยนะคะ เข้ามาเลยค่ะพี่น้องนะคะ เข้ามากดไลค์กดแชร์ เข้ามาเบิ่งดูตัวเลขแนวทางของซ้อเขียวมันเป็นจั่งใด การเว้าการจาการคุยกันแต่ละมื้อมันเป็นจั่งใด ซ้อเขียวจะคุยกับพี่น้อง FC ทุกมื้อนะคะ ซ้อเขียวจะไม่คุยแต่เรื่องหวยนะคะ จะทักทายกันทุกวี่ทุกวันนะคะ จะไปเบิ่งในคอมเมนต์แล้วก็มาคุยกัน จะไปเบิ่งในไลน์แล้วก็เอามาคุยมาตอบกันทางหน้าจอนะคะ ว่าอะไรเป็นอะไรนะคะ พี่น้อง ซ้อเขียวกะคิดฮอดคิดถึงทุกคนนะคะ ใครที่เงียบหายไปก็ยังคิดถึงอยู่นะคะ พี่น้อง คิดฮอดทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าถ้าทักกันบ่อยๆ เราก็จำกันได้นะคะ จนลืมเอาเพิ่นมาทักใหม่เมื่อคืนนี่ พระอาจารย์เพิ่นนั่นส่งเลขไทยมาให้ จนถามว่าพระอาจารย์รู้จักซ้อเขียวตั้งแต่ยามใด พระอาจารย์รู้จักซ้อเขียวมาโดนแล้วบ่ ว่าซั่น รู้จักแต่มื้อนั้นมื้อนี้ ว่าซั่น ทักไปทักมาคุยไปคุยมา อ๋อ บ่ได้แต่ผู้เคยส่งเลขให้นะคะ ค่ะ นี่ล่ะ คันนั่นส่งแล้วนั่นทักทายกันมันจำกันบ่ได้ตัวพี่น้องนะคะ ต้องรีบส่งนะคะ พี่น้องคะ เพราะว่าการงานเฮามันหลายแล้วมันบ่มีเวลาจะไปจำผู้ใดเนาะพี่น้องคะ สงสัยคือจะพากันกินข้าวกับตำบักหุ่งอยู่เนาะช่วงนี้ เพราะว่ามันเที่ยงแล้ว <laughs> ค่ะ เว้าคลิปนี้เที่ยงค่ะพี่น้อง วันที่ 18 มีนาคม 67 นะคะ พี่น้อง กะฟังไปกินไปเนาะนะคะ แต่ถ้าเบิ่งก่อนเมื่อใดถ้าฟ้าวๆ ด่วนๆ แท้ๆ อาจจะไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอกนะคะ เพราะว่ามันเป็นงานที่ว่าเร่งด่วนด้วยก็มีนะคะ พี่น้อง มาด่วนๆ นาทีสุดท้ายจั่งซี้ก็สิได้ลงให้เป็นไลฟ์สดให้ดูนะคะ ซ้อเขียวบ่ค่อยไลฟ์สดเพราะหยังติ มันกล้องหลังซ้อเขียวมันบ่เปิดรับ มันเป็นจั่งใดบุ เดี๋ยวซ้อเขียวจะไปถามครูบาอาจารย์ใหม่อยู่ มันพยายามจะเฮ็ดหลายเทื่อแล้วล่ะ มันเปิดกล้องหลังบ่ได้นะคะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายไลฟ์สดทาง YouTube นะคะ แต่ทาง Facebook นี่ไลฟ์อยู่นะคะ ไลฟ์ได้ แล้วก็ไม่มีข้อจำกัดอะไร ไม่มีข้อห้าม ก็เลยไลฟ์สดทางนั้นได้นะคะ แต่ถ้าทาง YouTube นี่จะมีเสียงเครื่องเพลง จะมีเครื่องเสียง สิมีเสียงเลื่อย เสียงรถ เสียงอะไรอิหยังก็ยากลำบากอยู่ค่ะพี่น้อง ต้องมีแต่เสียงเราโดยตรงนะคะ เพลงเขาก็สงวนลิขสิทธิ์นะคะ บ่มีอันใดมาให้เฮาเบิ่ง ถ้าบ่แม่นโตเฮานะคะ จะเอาสติกเกอร์โฆษณาตัวอื่นมาลงก็ไม่ได้นะคะพี่น้อง ซ้อเขียวก็เลยต้องพิจารณาการทำงานด้วยนะคะ จะเอาผิดกฎไม่ได้ เดี๋ยวมันจะเสียนะคะ เพราะเราสร้างมานานแล้วนะคะ โอกาสเราอย่าให้พลาด อย่าให้เสียนะคะ พี่น้อง ทำตามกฎได้ก็ดีนะคะ คือจะกินข้าวแซ่บอยู่ดอกเนาะ ตำบักหุ่งก็ได้ ซ้อเขียวมาได้กินข้าวเช้าอยู่ มื้อคืนลุกมาตี 2 ลุกขึ้นมาตี 2 ก็มากินกาแฟแล้วก็มานั่งตัดคลิปทั้งหลับทั้งเฮ็ด ว่าหั่นก็ได้ เสียบไปบึดหนึ่งนะคะ บึดหนึ่งอีหลีเด้ อันโหลดคลิปไปสิพออัน 10 นาที ผู้เมียขึ้นมา ฟ้าวมาเฮ็ดค่ะ ฟ้าวมาเฮ็ดอันคลิปต่อลงต่อให้มันแล้วว่าซั่น คลิปลาวกับคลิปอันฮานอยเนาะ นี่ก็สิเป็นคลิปสุดท้ายนะคะ ถ้าอาจารย์หนุ่มบางเกลือ ถ้าแม่นอาจารย์เซียนศรีสะเกษบ่ส่งมาก็อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายในวันนี้ในหวยลาวและฮานอยนะคะ พี่น้องค่ะ ต่อไปก็จะเป็นไทยนะคะ รัฐบาลไทยตามด้วยสูตรรังผึ้งนะคะ แล้วก็สายลับของซ้อเขียวและเลขกำลังวันนะคะ ไปเรื่อยๆเลย ไทยนี่เป็นหางว่าวเลยค่ะ พี่น้องคะนะคะ เพราะฉะนั้นเตรียมรอรับโชครับชัยกับซ้อเขียวเลย มื้อนี้ลงคลิปให้เต็มที่ค่ะ พี่น้อง ข้าวยังบ่ทันกิน รู้สึกหิวข้าวอยู่ แต่บ่รู้สึกว่าจะกินกับอีหยัง มันบ่คิดพ้อแนวอยากนี่พี่น้อง ส่วนมากก็กินผลไม้ จับๆ แจบๆ ไปนะคะ อิ่มแล้วก็แล้ว แน่นท้องแล้วก็อยู่ได้จังซี้นะ บ่ได้ซีเรียสกับเรื่องการอยู่การกินเพราะใดนะคะ ซ้อเขียวเอางานเป็นใหญ่นะคะ หลายคนก็เป็นห่วงระวังโรคกระเพาะเด้อว่าซั่น เอาก็ขอบบุญขอบคุณสำหรับคนที่เป็นห่วงเป็นใยเนาะ กินข้าวไม่ตรงเวลาค่ะ เดี๋ยวไปติดตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวหนุ่มบางเกลือและหวยฮานอยหนุ่มบางเกลือในคลิปเดียวงวดวันที่ 18 มีนาคม 67 กันได้เลยจ้า ค่ะ กลับมาสรุปตัวเลขแนวทางของหวยลาวหนุ่มบางเกลือนะคะ งวดวันที่ 18 มีนาคม 67 นะคะ จับคู่ให้ 59 นะคะ 59 79
ของแท้ว่ะ
69 นะคะ
มันไม่มีตัวใหญ่ขนาดนั้น
70 71 50 55
มันมีอยู่
77 นะคะ รวยรวยรวยค่ะ วันนี้นะคะ ค่ะ อาจารย์เพิ่นจัดให้มาแบบชุดเต็มเลยนะคะ หวยลาวพัฒนาหนุ่มบางเกลืองวดวันที่ 18 มีนาคม 67 นะคะ 59 79 69 70 71 50 55 และ 77 นะคะ รวยรวยรวยค่ะ วันนี้เอารัวรัวเลย เรามารวยกันวันนี้ทั้งไทยทั้งนอย ทั้งลาวทั้งนอยเลยนะคะ พี่น้อง ถ้าอันใดผิดพลาดก็ขออภัย เพราะว่าช่วงเวลาเร่งด่วนมันจะพูดรัวๆ ไปหน่อยนะคะ ฟ้าวอีหลีเด้นี่ คันได้ฟ้าวเพราะอยากเว้าจุดเดียว เวลาสุดปัดพุ้นเด้พี่น้อง แต่ว่ามาเบิ่งเว้าจนจบแล้ว เวลา 1 นาทีว่ามันใส่แฮง <laughs> ค่ะ ความฟ้าวของคนเนาะ เอา จับคู่ให้นะคะ หวยลาวพัฒนาหนุ่มบางเกลืองวด 18 มีนาคม 67 ได้ 59 79 69 70 71 50 55 และ 77 ค่ะพี่น้อง รวยๆๆ กันค่ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เดี๋ยวไปติดตามหวยฮานอยกันต่อเลยนะคะ ค่ะพี่น้องคะ กลับมาชมหวยฮานอยหนุ่มบางเกลือกันได้เลยนะคะ มาในคลิปเดียวจอดเลย เมื่อวานแตกไปสองนอยค่ะพี่น้องเอ้ย แตกนอยพิเศษกับนอย VIP ค่ะพี่น้อง เอา นอยเฉพาะกิจสนอก ไปแตกนอยเฉพาะกิจกับนอย VIP ค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะแตกจักนอยอีกพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งกันค่ะ แคปหน้าจอนะคะพี่น้อง อย่าลืมแคปหน้าจอเด้อค่ะ ซ้อเขียวฟ้าวเถอะได้คลิปนี้ เอา 18 มีนาคม 67 หวยฮานอยอาจารย์หนุ่มบางเกลือแตกไปสองนอยนะคะ บ่มีมื้อว่าบ่แตก แตกทุกมื้อทุกวัน แตกตะบี้ตะบันค่ะพี่น้อง รวยย้อนฮานอยก็หลายแล้วเด้พี่น้องค่ะ แต่เพิ่นบ่ปากซื่อๆ ค่ะ ซ้อเขียวฮู้จักอยู่เด้ เพิ่นรวยแล้วเด้ ผู้เพิ่นเล่นนำซุมื้อเนาะค่ะ เอา จับคู่ให้ 20 42 33 22 71 72 73 12 13 14 09 01 02 29 21 23 แคปหน้าจอจัดไปให้เรียบร้อยนะคะพี่น้อง จะบ่ได้ถิ่มทวนโดนนะคะ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ หวยฮานอยหนุ่มบางเกลืองวดวันที่ 18 มีนาคม 67 20 42 33 22 71 72 73 12 13 14 09 01 02 29 21 23 แคปหน้าจอเรียบร้อย โชคดีมีชัยค่ะพี่น้อง ขอให้สำเร็จความมุ่งมาดปรารถนาทุกสิ่งอย่าง ถูกแตกทุกนอยทุกนอยเหมือนคนอื่นเขาซาดิ ว่าซะ ซาเพิ่นคือซาดีแท้ เพิ่นซาเฮาดูงวดนี้พี่น้อง มื้อวานนี่แตกตะพึดตะพือสี่นอยนะคะ แตกไปสามนอย เด้งไปสี่เด้งค่ะพี่น้อง บู๊ย ตัวเดียวกัน รั่วคักมื้อวานนี่ โอ้ คันผู้มักเล่นได้เงินแสนนะมื้อวานพี่น้องค่ะ เอา แคปหน้าจอ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน โชคดีมีชัยกันสู่ผู้สู่คนค่ะ ขออำลาพาจากพี่น้องเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ